สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจตำรวจป่า ข่าวอาสาหลวงตาเดินดิน วันนี้พูดถึงเรื่องการถวายที่ดินให้กับหลวงตา แล้วหลวงตาส่งมอบต่อให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์ เพื่อสร้างอาคารสงฆ์อาพาธและใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์อีกต่อไป หากเอ่ยถึงหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เป็นที่รู้จักกันดี พื้นเพเดิมเป็นคนบ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เคยได้รับใช้ชาติเป็นทหารเกณฑ์ และผ่านสงครามเวียดนาม เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สังกัดกองพลทหารปืนใหญ่ ที่จังหวัดอุดรธานี และเคยผ่านการฝึกรบพิเศษก่อนทำการสงคราม ชีวิตรอดตาย ผ่านราชการสนามมาอย่างโชคโชน ด้วยความอดทนเสียสละรักชาติยิ่งชีพ จนครบวาระปลดประจำการ ได้มาพร้อมกับเหรียญและบัตรทหารผ่านศึก นำมาซึ่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจแก่วงตระกูลเป็นอย่างมาก ในนามลูกผู้ชายรับใช้ชาติ ในวัยสร้างตัวได้แต่งงานมีลูกทั้งหมดสี่คน หลังสร้างครอบครัว ลูกโตได้รับการศึกษาเล่าเรียนกันทุกคนแล้ว ต่างก็ไปมีครอบครัว เป็นคนดีของสังคม และประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ด้วยนิสัยเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมอยู่มิได้ขาด และจะบอกกับทุกคนในครอบครัวเสมอว่า เมื่อพ่ออายุครบ หกสิบ ปี จะขอทุกคนออกบวช เป็นอันว่าคำนี้ทุกคนได้ฟังกันบ่อย และรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้ววันเวลาก็มาถึง ลูกๆทุกคนใจหาย แต่เมื่อเป็นความปรารถนา เป็นบั้นปลายของชีวิต ละทางโลกเข้าสู่ทางธรรม ครอบครัว ลูกหลานทุกคนต่างก็อนุโมทนาสาธุ ในที่สุด วันเวลาอันเหมาะสม สาทานธรรมจัดสรรก็มาถึง ได้เข้าอุปสมบท ในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนในครอบครัว ลูกหลานต่างดีใจ ที่ได้เห็นหลวงตาครองผ้าเหลือง เหลืองอลามหน้าเลื่อมใสยิ่งนัก ต่างสาธุเสียงดังด้วยความปลื้มปิติยินดี ในระหว่างบวชได้ใส่ใจศึกษาค้นคว้าหลักธรรมคำสอน ฝึกปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาหลายท่าน และที่จับจิตจับใจมากที่สุด คือหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อาจารย์ใหญ่สายพระป่า ที่ทุกคนรู้จักกันดี จนซึ้งในรสพระธรรม ขอเดินตามรอยด้วยใจมุ่งมั่น เดินหน้าเข้าจำพรรษาในถ้ำ เดินจาริก ฝึกสมาธิกรรมฐาน จวบจนปัจจุบัน และเมื่อออกพรรษาทุกปี หลวงตาจะลงจากถ้ำ ออกเดินจาริกธุดงค์ แสวงหาสัจธรรมของชีวิต โปรดญาติโยมไปตามถนนหนทาง ป่าเขา แบบค่ำไหนนอนนั่น ไม่ว่าจะเป็นศาลาที่พักผู้โดยสารริมทาง ป่าช้า วัดร้าง หรือแม้กระทั่งตามไร่มัน หลวงตาก็เคยนอนมาแล้ว จากการเดินรูปเดียว ไม่มีผู้คนรู้จัก มุ่งจาริกธุดงค์มานะภาคเพียรพยายามอยู่หลายปี จนมีผู้คนสงสัย จอดรถลงถาม หลวงตาจะเดินไปไหน นิมนต์ขึ้นรถจะไปส่ง พอได้ยินคำตอบ ไม่นั่งรถ ไม่ใส่รองเท้า ฉันมื้อเดียว ไม่รับปัจจัย นอนไม่มีกลดไม่มีมุ้ง ไม่มีหมอน ขอรับน้ำเพียงขวดเดียว ยิ่งเพิ่มความสงสัยอยากรู้ขึ้นไปอีก พระแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ด้วยความเพียรพยายาม จนมาเป็นหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระป่าธุดงค์เดินดิน แห่งบ้านเสาเล้าใหญ่ จังหวัดนครพนม พระดีไม่มีมนต์ สาธุชนกราบชิดสนิทใจ ใจเป็นใหญ่ ให้รักษาใจตัวเดียว ใจไม่อยากทำ มือมันก็ทำไม่เป็น ข้อคิดจากหลวงตา มารู้จักโรงพยาบาลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม กระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลโพนสวรรค์ เป็นโรงพยาบาลได้มาตรฐาน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดี เป็นที่ประทับใจ โรงพยาบาลโพนสวรรค์ ได้เปิดดำเนินการเป็นโรงพยาบาลสาขา ชื่อว่า โรงพยาบาลโพนสวรรค์ สาขาโรงพยาบาลท่าอุเทน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยการยกระดับจากสถานีอนามัยโพนสวรรค์ เป็นลักษณะขยาย โอ พี ดี ซึ่งมีแพทย์จากโรงพยาบาลท่าอุเทน มาตรวจรักษาในช่วงเช้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นโรงพยาบาลขนาด สิบ เตียง มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้น เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของโรงพยาบาลตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเปิดขนาด สามสิบ เตียง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ประมาณ สิบสี่ ไร่เศษ ทิศเหนือ จรดที่ว่าการอำเภอโพนสวรรค์ และโรงเรียนโพนสวรรค์ราษฎรพัฒนา ทางด้านทิศใต้ จรดหมู่บ้านหนองนาเลิง จรดถนนท่าอุเทนกุสุมาน ทางด้านทิศตะวันตก จรดสถานีตำรวจภูธรโพนสวรรค์ โรงพยาบาลโพนสวรรค์รับผิดชอบทั้งอำเภอในกรณีที่รับรักษาต่อจากสถานีอนามัยด้วย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังเปิดบริการด้านการแพทย์แผนไทย นวดสมุนไพรเป็นต้น โรงพยาบาลขนาด สามสิบ มีจำนวนเตียงสามัญ ยี่สิบสี่ เตียง ห้องพิเศษ สามถึงสี่ ห้อง อยู่ที่ตึกผู้ป่วยใน เป็นห้องแยกโรคหนึ่งห้อง และเตียงรอคลอด สี่ เตียง เตียงหลังคลอด ห้า เตียง เตียงคลอด สอง เตียง อยู่ที่งานห้องคลอด จนถึงปัจจุบันเปิดให้บริการเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว ขอได้รับความขอบคุณ แอดมินเพจตำรวจป่า พบกันใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ